กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC ทุกท่านภายในประเทศต่างประเทศพี่น้องพบพ่อกับซ่องสะนีป่าพี่น้องเอ้ยตอนนี้เฮาสิมาหดสวนกับน้องแก้มบุ๋มกับน้องกิ๊กกี้พี่น้องเอ้ย หดสวนหมักพริกพี่น้อง หดสวนหมักพริกแล้วก็ สวนหมักหุ่งพี่น้องเอ้ยเอามาปลูกหาปลูกบ่ได้หลายดอกพี่น้องเอ้ย ปลูก10 กว่าต้นปลูกอยู่หน้าตัวนี้นะ ระวังงูกันคุ้ยได้เลยเด้อ ตอนนี้กำลังสิย่างหาไปอันนั้นโหดพี่น้องเอ้ยไปลูกหละไปย่าง เจ้าแห่งภาพไปโรงเรียน เป็นภาพไปโรงเรียน
สบายดีป้าลุง
นี่พี่น้องบรรยากาศยามตอนเช้าแดดออกจักหน่อย เนี่ยเบิ้ง ฮึฮึฮึ คุยข้าเจ้า ปาโต ตอนนี้น้องเก็บกีเป็นคนหา บรรยากาศยามเช้าหดสวนนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย หดสวนหมากพริก ผักกระแยงก็ยังงามอยู่เนาะ อันนี้น้องสาพี่น้อง น้องสาโอ้หัวสิงไข่ ปะคาเมื่อสเก็บเอาหัวสิงไข่เมื่อนำ โอ้ นี่พี่น้องน้องสา น้ำบกน้ำบ่ได้บกได้นี่พี่น้องเอ้ย
เอาไปที่ถือแนวตักนะ
อย่าเห็นลูกหลานอย่าเห็นมาจับกล้องให้ป้าพี่ ตบสิ
ปลาสนี่ลงไปตักแล้วอันนี้ สั้น
สบายดีพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งหนึ่งเนาะ เอาสิตักน้ำนะพี่น้องอัน
<laughs>
เอาสิเอาเต็มทางเลยนะพี่น้อง
เต็ม
ตาลงยังยากเลยพี่น้องเอ้ยมันอยากลื่นได้พี่น้องดินนั่น
เปียกหน้ามันก็ลื่น
เปียกน้ำมันลื่นลึดอะไร
ไปแล้วช่องทั้งนี่
ทางเป็นเสือเนาะพี่น้อง หาบน้ำแต่เฮิงเลย เขาสิหาบขึ้นอยู่บ่เนี่ย
ป้า
ขึ้นเสยพี่น้องเลยเป็นยัง หาน้ำนำกันได้อพี่น้อง
หาไปหดสวนเนาะ หดหมูหุง เทียงน้อย มาหอดแล้วบัดนี้
โหดพี่น้อง
หดต้นหมูหุง
นี่สิเป็นต้นมะฮุ่ง ต้นมะฮุ่งเขาก็โหดพี่น้องเอ้ย ขู่เป่าให้น้องอันน้องกิกกี้หาพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิไปโรงเรียนแล้วแหละพี่น้องมึงในแต่งโตวเรียบร้อยเลย หลานสาว น้องกิกกี้ แม่ใหญ่เพิ่นก็โอ้ยอาการหนักพี่น้องเอ้ย เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนาะ กินสมองพี่น้องเอ้ย มันก็ได้มันก็บ่เศร้าแล้ว เพิ่นเพราะว่าเพิ่น รู้จักว่ามันเป็นตุ่มมานี่เพิ่นว่าสิพ่อ10 ปีพี่น้องเอ้ย เป็นตุ่มน่ะมันบ่เจ็บ เป็นตุ่มน้ำคอน้ำข้างแล้วนี่แล้วเราบ่ได้บอกไผเลย แล้วก็บ่ไปหาหมออีกพี่น้องเอ้ย เห็นแบบนั้นบ่ได้ได้ลูก ย่านมันพละตึ้นลงน่ะ
ลงไปตักอีกแล้ว หาตีสองแล้วบัดนี้ป้าลุงเอ้ย หาตีสองจักสิแล้วหรือบ่
เป็นหาที่สามพอดีแล้ว ขนาดว่าปลูกบ่หลายแต่ว่าดินมันแห้งโพดเนาะ
นี่ไม่คาน
ข้านกะ มันจะแข็งค่ะว่ะ
มาคานหากุดอะลงเลยเลยนะ อ๋อขึ้นเฉย
ไปเลย ไปหดสวนนำกันพี่น้อง
หมดแล้วบัดนี้
ได้แค่สองขุมน่ะพี่น้องเอ้ย
คู่หนึ่งได้เนาะ
แม่ มันแห้งเกินพี่น้องเอ้ย อีกหาบหนึ่ง
ก็พอดี
อีกหาบหนึ่งพอดีพอ บรรยากาศพี่น้องเอ้ยตามทงไห่ทงนา แดดขึ้นจักหน่อยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้แดดขึ้นไวหลายเติบ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็น เช้าวันอังคารพี่น้องเอ้ย อันนี้พ่อใหญ่จ้อยเพิ่นอัดเพื่อง เพิ่นให้เขาเจ้ามาอัดเพื่องอะไรอัดปันกันว่าซั่น อัดปันกันกับเขาเจ้า คือเพื่องได้สำได้กะ เขาเจ้ากะปันกันสำนันกับพ่อใหญ่จ้อย พ่อใหญ่จ้อยเพิ่นก็สิอัดไปให้ไว้ให้งัวเพิ่นพี่น้องเอ้ย โอ้เขาเจ้าอันแหนนเนาะ
โดย
อันแหนนอันหนาอีหลี เทียงหน้าหน่อย เทียงหน้าหน่อยพี่น้องเอ้ยเทียงหน่อยพอน้องอเนย <coughs> น้องอเนยกับท่านได้ตื่นซ้ำสนีมาพี่น้องเอ้ย สลบสไลด์ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยน้องอเนยนะเพิ่นนอน เต็มที่เลยพอผลิต ลิ้นลาย หลานสาวกับป้า <laughs> น้ำก็จะเป็นแบบขุ่นๆจักหน่อยพี่น้องเอ้ย น้ำมันบ่อยากใส่ เพราะมันเป็นน้ำดินดาก
น้ำรถโจกโจกนี่ปะลุง
แมน จกเอาดินพี่น้องเอาดินไปใส่มันหั่นแหละ
เฮา
คูนไว้ มันเอาไปปลูกไปพัง อีแล้วก็บอกเอานะลูกอันหัวเส้นไข่นะลูก
ตักอีกแล้ว คู่ที่สามเลยนี่นะ
มันสูตะเว้นบ่จักใส่
หาบที่สาม คู่ที่สามเดี๋ยวนี้ปลาลุงกิ่งที่สามหาบที่สาม อือหือ หาไปเลยบาดนี้ หาแล้วสิอยู่ขึ้นหรือบ่
ขึ้นพี่น้องเอ้ยปะ
เกือบบ่ขึ้น หาลงมาแล้ว ได้ทั้งเฮือสิงไข่บาดนี้
แต่ว่าสิไข่เมื่อไหวใส่ต้มใส่แกงพี่น้อง
หอดแล้วบาดนี้ หดอีก ยิ้มดูยิ้มดูนะ ป้าสนี โอ้งามอหลี <laughs> ย่องพึ่งไปอีกกว่าลูก
หลานสาวกันย่องป่าอีกน้องเอ้ย
เบิดบาดนี้
แล้วแล้ว อันนี้จะเป็นต้นบักมี่พี่น้องเอ้ย ต้นบักมี่ ต้นบักมี่สองต้นก็ใหญ่แล้วแหละ ใกล้สิได้กินหมากหรือยังน้อ น้องข้ามว่ามันสิต้นน้อยได้พี่น้องว่าซั่น พี่น้องเขาสิเอาใบบักมี่นะไปกินกับ ไปกินกับเหมียง เพราะว่าอยากกินตำเหมียงพี่น้องเอ้ย เขาว่าใบบักมี่ก็กินกับเหมียงก็ได้ว่าซั่น เขาสิลองเอาไปกินลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สิแซ่บสินัวส่ำใด บรรยากาศพี่น้องเอ้ยยามแล้งยามแล้งก็สิเป็นแบบนี้แหละ ควายเขาเจ้าก็สิปล่อยตามทุ่งตามท่าแบบนี้นะพี่น้องบ่ได้เลี้ยงยามแล้งบ่คือบ่ได้เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย คือปล่อยเลย ปล่อยแล้วแต่มันสิไปพี่น้องเอ้ย เขากลางบุงกลางบ้านแน่ โน่นนี่นั่นแน่โอ้ยแล้วแต่สิไปควายกะ ของเฮาบ่ได้เลี้ยงเนาะพี่น้อง นี่ต้นหงสามสองต้นพี่น้อง ต้นที่สามนี่น้องกิกกี้ว่างัวกิน คลิปนี้เขาก็สิขออำลาพาจากเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ๋ยเฮาสิกล่าวคำว่าสบายด
สีวัสดีป้าลุงบ๊ายบาย